ตกเป็นในส่วนของชาวลัคนาราศีเมษค่ะนะคะทำไมทำไมชาวเมษบอกโอ้ยเดือนของตัวเองแล้วทำไมถึงคำพยากรณ์ถึงออกมาเป็นแบบนี้นะคะว่าแบบเสี่ยงหนี้บานแต่งานไม่มีความสุขอืมนะนี่ก็มางานยังมีปัญหาอีกเหรอหลายคนอาจจะคิดแบบนี้นะคะหน้าไพ่นะคะค่อนข้างจะสะท้อนอย่างเด่นชัดเลยค่ะว่าชาวลัคนาราศีเมษในเดือนเมษายนนี้นะคะสิ่งที่จะเด่นชัดมากๆสำหรับคุณเลยคือคุณจะเจอภาวะกดดันค่ะความกดดันจะมาในทุกรูปแบบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยกตัวอย่างนะคะกดดันตั้งแต่ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันบีบรัดคุณเข้ามาเรื่องของภาระหนี้สินถ้าใครที่มีอยู่นะคะมันจะเหมือนกับว่า timing ระยะมันเหลือน้อยลงแล้วมันถูกบีบคั้นด้วยเช่นคุณรับปากเขาไว้แล้วมันผัดผ่อนมาครั้งสองครั้งแล้วแล้วมันจวนเจียนแล้วไงมันกำลังจะถึงจุด final ของมันละจุดสุดท้ายแล้วประมาณนี้นะคะสถานการณ์มันค่อนข้างบีบคั้นรัดตัวคุณนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของภาวะการเงินที่คุณจะเจอแรงกดดันเข้ามาเมื่อกี้เรื่องของภาระหนี้เนาะถ้าใครที่มีหนี้สินอยู่แต่ในกรณีที่ถัดมาอีกก็คือในเรื่องของการเงินที่มันอาจจะมีอะไรมาจ่อแล้วอะมีค่าใช้จ่ายมาจ่อแล้วแล้วมันก็บีบคุณว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องจ่ายในเรื่องพวกนี้แล้วนะมีเหตุที่คุณจะต้องใช้กับเรื่องพวกนี้นะนะคะตรงนี้มันจะมีเข้ามานะคะนอกจากนี้ในเดือนเมษายนนี้เองค่ะนอกจากเอ่อสิ่งที่พูดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะคะว่าเสี่ยงหนี้บานงานไม่มีความสุขเนี่ยภาวะในเรื่องของงานเองคุณจะเจอในส่วนของลักษณะนะคะเช่นคนที่แสดงพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแบบเขาเรียกอะไรอะเหมือนทำร้ายจิตใจคุณอะทำให้คุณรู้สึกเอ่อทำให้คุณรู้สึกแบบเอ่อเสียใจทำให้คุณรู้สึกว่าแบบทำไมเขาทำกับคุณแบบนี้นะคะมันจะเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะเกิดขึ้นกับในส่วนของชาวลัคนาราศีเมษนะในเดือนเมษายนนี้นะคะมีตั้งแต่ในส่วนของบางคนเองใช้คำพูดแรงๆกับคุณบางคนเองอาจจะเขาเรียกอะไรนะมีปฏิกิริยาบางอย่างที่ค่อนข้างจะตึงใส่คุณนะคะไม่ให้ไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับคุณอะไรประมาณนี้นะคะมันจะมีเกณฑ์แนวๆเนี้ยเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้เลยนะคะพี่ถึงบอกว่าเนี่ยแหละค่ะจึงเป็นที่มานะคะว่าทำไมคำพยากรณ์ถึงถึงถอดออกมาว่าลัคนาราศีใดในเดือนเมษายนนี้มีเกณฑ์เสี่ยงหนี้บานงานไม่มีความสุขนะคะนะก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะต้องใช้ความอดทนสักมากๆเลยค่ะชาวราศีเมษค่ะในเดือนเมษายนนี้นะคะถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลยชีวิตตัวเองดีอยู่ดีแล้วค่ะที่มันที่มันโอเคนะคะต้องบอกอย่างนี้นะแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าสิ่งที่ไพ่สะท้อนขึ้นมามันไปตรงกับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ในเวลานี้ขอให้ใช้ความอดทนมากๆถามว่าคุณชาวราศีเมษทนได้ไหมดูจากหน้าไพ่บอกเลยค่ะคุณมีภูมิคุ้มกันชั้นดีมากคำว่าภูมิคุ้มกันในที่นี้คืออะไรไม่ใช่คุณไม่เคยผิดนัดการชำระหนี้ <laughs> อันนี้อย่างหนึ่งนะบอกได้นะถ้าดูจากหน้าไพ่ คือไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยมีประสบการณ์พวกนี้ไม่ใช่ว่าคุณผัดผ่อนหนี้เป็นครั้งแรกไม่ใช่ว่าคุณไม่เคยเจอภาวะเงินตึงมือมาก่อนอ่ะบีบี้ใช้คำนี้เลยคุณเจอมาจนคุณรู้สภาวะการของมันแล้วและก็รู้ว่าจะต้องรับมือกับมันยังไง นะคะใช้คำนี้ก็แล้วกันนะดังนั้นเองใน เดือนนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านก็แล้วกันให้ผ่านพ้นในช่วงเวลาที่ยากๆตรงนี้ไปได้นะคะแล้วก็เรียกว่าต้องให้กำลังใจชาวราศีเมษเยอะๆเลยอะในช่วงนี้นะเพราะว่ามันจะมีอะไรก็ตามที่แบบ ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้แล้วที่สำคัญค่ะในเรื่องสุขภาพขออนุญาตนิดนึงนะคะชาวลัคนาราศีเมษนะคะถ้ามีเรื่องอะไรจะต้องระวังระมัดระวังให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของภาวะความดัน และ โรคภัยที่เกี่ยวข้องกับหัวใจนะคะของชาวลัคนาราศีเมษนะในระยะนี้นะคะโอเคค่ะนะก็เป็นกำลังใจให้นะ